เมื่อปีที่แล้วนะครับ มีกล้องตัวหนึ่งออกมาก็เป็น DSLR ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบ New Entry แล้วก็ดูแบบธรรมดานะครับ ธรรมดา ปีหนึ่งแล้วครับ ความสามารถดูจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ดูจะ เป็นข้อจุดแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เป็น DSLR New Entry ที่สามารถทำ video content ได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสามารถเอาไปทำ live stream ได้ด้วยนะครับ ตัวที่ถืออยู่ตอนนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือเป็น Canon EOS 200D Mark II นะครับ ออกมา 1 ปีแล้วนะครับ ก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้ ทดลองใช้จริงๆนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ตัวเล็กเบานะครับ เล็กเบา ถ้าเราไม่ได้ถือถ่ายตัวเองแบบนี้ เราเป็นคนโอเปเรตถือถ่ายข้างนอกเนี่ย สบายมากๆนะครับ มันทำให้ชีวิตไม่ต้องไปแบก DSLR ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ตัวพวกนั้นเนี่ยรอให้เป็นงานที่สำคัญแล้วก็เป็นงานที่ มีความ หลากหลายนะครับ ตัว EOS 200D ตัวนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะไปทำใน live stream ในแบบ ที่เคยทำอยู่นะครับ ก็คือนั่งคุยกันที่บ้านอะไรเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญมัน มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องบอกต้องเรียนรู้กันนะครับ เพราะว่ามันต้องลองใช้เองครับ ไม่มี อยู่ในสเปคซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เมื่อย <laughs> เมื่อยเพราะว่า เราถือท่าเดียวนะครับ ถือถ่ายท่าเดียว เดี๋ยวจะลองทำถ่ายหลายๆแบบดูนะครับ เหมือนที่ได้อุปกรณ์ได้กล้องอะไรมาใหม่ก็จะลองถ่ายดู ตัวนี้เป็น เลนส์ kit นะครับ เลนส์ kit ภาพจะแคบๆหน่อย เพราะว่าเป็นระยะ 18-55 เป็น f4 ถึง 5.6 นะครับ เลนส์ตัวนี้เคยบอกว่าชอบมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ Dual Pixel ใช่ไหม Dual Pixel นะครับ อาจจะใกล้ไปเนี่ย คือมัน เป็นเลนส์ kit สมัยใหม่ครับ ถึงแม้มันจะ f stop เนี่ยเริ่มแค่ 4 ครับ ถึง 5.6 ไหลด้วย ไหลนิดเดียว แต่ว่ามัน ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไม่เลวเลยนะครับ นี่คือ 1 แขน แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายแบบใกล้ๆ 1 แขนเนี่ยยิ่งแบบสบาย แล้วก็ถ้าอยากจะหน้าชัดหลังเบลอกว่านี้ก็ไปเปลี่ยนเลนส์เอานะครับ เป็นเลนส์ระบบ EF นะครับ EFS ใส่ EF ก็ crop ขึ้นมานิดนึง พวก เลนส์ fix 50 1.8 ยอดนิยมเนี่ยก็คือใส่ได้ แล้วก็จะ crop ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถ่าย portrait เนี่ย กำลังสวยนะครับกำลังสวย มีเลนส์อีกหลาย ๆ ตัวที่น่าจะเหมาะกับตัวนี้ เดี๋ยวลองทำคลิปจัดชุดเลนส์ให้กับ EOS 200D อีกทีหนึ่งนะครับ เพียบเลยอ่ะเลนส์ของ Canon เนี่ยเพียบเลย แล้วก็ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ทุกๆตัว เลนส์ kit ตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับทำ vlog สักเท่าไหร่ จะต้องเปลี่ยน เลนส์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ ระยะมุมกว้างมุมวายเนี่ยเรายังไม่ สาใจนะครับยังไม่สาแก่ใจ ต้องเปลี่ยนเป็นเลนส์พวก 10 18 อะไรพวกนี้ไอ้พวกนั้นเนี่ยคือถือแค่นี้นะครับ ถือระยะมือเดียวกันเนี่ยก็กว้างนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวระบบ กันสั่นนะครับ ตอนนี้ใช้กันสั่นที่เลนส์อยู่นะครับ ถือสุดแขนเลย เพราะว่ามันเป็นเลนส์ kit เนาะ ทำหน้าที่ได้ดีครับทำหน้าที่ได้ดี เดินก็ยังพอได้นะครับ เดินพอได้ แต่ว่ามันก็มีระบบเปิดเลนส์หรือเปิดกันสั่นอยู่นะครับ โอ้นะ โอเค มันมีระบบเปิดเลนส์กันสั่นอยู่ก็ ช่วยให้เราได้มากขึ้นหน่อยหนึ่ง นะครับ วันนี้แดดแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะมา เล่าเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ Canon EOS 200D มีเวลาอยู่กับเจ้าตัวนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ